สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะพามาชมก้อนเมฆนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ดูสิ ใครเห็นเป็นรูปอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ชมวิวไปด้วยนะครับ ตอนเที่ยงๆร้อนๆ อาจจะได้ยินเสียงห่านกุ๊กกุ๊กนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ไม่มีนกเลยครับ เพราะว่านกนะเขาไปฟักไข่ละมั้ง ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เขาไม่ค่อยมาเกาะแล้วนะครับ ก้อนเมฆสวยมากเลยคุณผู้ชม รีบมาถ่ายเลยนะ กลัวเขาจะหนี กล้องสั่นก็ขออภัยนะคะ เพราะว่ารีบ รีบถ่าย พาชมวิวท้องฟ้าสีคราม แดดร้อนๆ ทนร้อนแล้วครับ ออกมาจะได้สวยๆเนาะ ที่นี่ก็คือเออกำลังจะไถนาครับ แต่ว่าตรงนี้คือยังไม่ได้ไถนาเนาะ นาตรงข้างน่ะ เพิ่นหว่านข้าวเอานะครับ เพิ่นไม่ได้ดำเนาะ ส่วนที่นาผมก็ไม่รู้ว่าจะดำหรือว่าจะหว่านเนาะ แล้วแต่ตานะครับ นี่ก็คือวิวบ้าน สวนของเรา ก้อนเมฆคือตัวนั้นนะครับก้อนเมฆ ผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผม ไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมบินไม่ได้ <laughs> ผีเสื้อเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับผีเสื้อบินมาพอดีถ่ายได้เลยนะ <laughs> ขอโทษนะครับ sorry ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนดอกพี่น้องเอ่ย ฮ้อนโพดโพบักโมบักแตง บ้านใครร้อนจังหวัดใครร้อนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ฮ้อนงู ฮ้อนงูตาย ฮ้อนฮ้อนงูตายควายล้ม ฮ้อนฮ้อนดอกโอ้ยตายตายตาย มาดูชมคลิป ก้อนเมฆชมธรรมชาติ ชมที่ไร่ที่นาอาจจะเป็นคลิปซ้ำก็ขออภัยนะครับเพราะว่า ผมว่าจะไม่ซ้ำนะครับเพราะว่าเราถ่าย ตอนกลางวันไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืน ตอนนั้นมันจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับ เหมือนกับพระราชวังเลยนะ เหมือนกับสวนเมฆเลยครับ ฮ้อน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  สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เข้ามาแวะเวียนหรือว่าเข้ามาชมนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งหรือว่า กดกระดิ่งกิ้งกิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันหรือว่า สับ ซับสไครบ์ก็ได้นะครับ สับ สับตะไคร้ป๊อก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 นะครับ เนาะ กดระฆังด้วยนะครับ ก๊อกก๊อกนะครับบ๊ายบาย